มีใครทำเหมือนกันไหมตอนเด็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พม่าเนี่ยทำเหมือนกันไหม เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบสองห้าแปดโปรเมอร์ โอ้โห ก่อนจะเริ่มรายการผมขออนุญาตกล่าวกล่าวขอบคุณคือ อ่านแล้วมันฮิวใจมากๆเลยคุณผู้ชมเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยนะครับมีคนคอมเมนต์ครับว่าตอนนี้เนี่ยหนูเลิกกับแฟนแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยแฟนเนี่ยคือไปมีกิ๊กไปมีคนอื่นตอนนี้เนี่ยน้องทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกเหนื่อยเครียดแล้วก็คิดถึงแฟนมากๆแต่ว่าก็พยายามทำใจอยู่เขาบอกว่าเขาดูเฉียบเฉียบดูพักสมองแล้วรู้สึกแบบเหมือนมีเพื่อนมีกำลังใจมันรู้สึกหิวใจมากๆแล้วก็มีเหล่า เอฟ ซี เนี่ยนะครับผมไปไล่คอมเมนต์กันนะครับว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะโอ้โหแบบ ผมอ่านแล้วแบบมันหิวใจมากๆเลยขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่เห็นว่าผมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเห็นว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวบางคนเจอผมด้านนอกอ่ะบอกว่าเฮ้ยอายุเยอะแล้วนะแบบเป็นคุณพ่อแล้วอะปิมผมดูปิมทุกอาทิตย์เลยนะดูทุก part เลยแล้วก็ลูกก็ดูด้วยชอบมากโอ้โหขอบคุณ มากๆครับที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ยคือผมไม่ได้คิดว่าตัวเองดังมีชื่อเสียงใหญ่โตอะไรขนาดนั้นแต่แบบผมรู้สึกดีมากๆที่ผมเป็นความสุขเล็กๆของใครหลายๆคนโอ้ขอบคุณ มากๆนะครับและที่สำคัญมากกว่านั้นต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปวิดีโอทุกคลิปเลยชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ อ่านแล้วมันหิวใจจริงๆคุณผู้ชมอ่ะมาเรื่องของเราดูลิงก์หน่อยวันนี้อินสตาแกรมเยอะฝากกดไลค์ก่อนเลยขอบคุณมากครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้รอขอให้รวยขอให้สวยเลยละกันนะครับพร้อมยัง ไป เดี๋ยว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 นี่แนวเพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ปีนี้เนี่ยกูอายุสามสิบเอ็ดผมเกิดปีสองห้าสามหกคุณผู้ชมกูไม่เคยเจอแนวนี้เลยฮะ มันคือมันคือแนวใหม่มันคือ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเป็นไซนัสมาฮะ พี่ คลิปแรกเล่นกูเลย เพลงอะไรเนี่ย กูฟังไม่ออก เฉียบ เฉียบ เฉียบอะไรแล้วดูคนคอมเมนต์เนี่ย เอาเว้ยนี่แค่คลิปแรกนะมึง โอ้โห ไอ้อะรดน้ำมนต์หน่อยเว้ยผีสิงเกียร์ฮะ ไอ้เหี้ยผีสิงเกียร์ดูดิ ไม่เงยต่อคลิปแรก เฉียบ เฉียบ เฉียบอ่ะ เหนื่อยอ่ะกว่าจะเดินทางถึงอ่ะเกียร์มันเปลี่ยนเองอ่ะ เชื่อว่าในคลิปดีว่ะเออ มีใครทำเหมือนกันไหมตอนเด็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พม่าเนี่ยทำเหมือนกันไหม อันนี้แม่งอันนี้แม่งผมเลยอ่ะผมเพิ่งทำเมื่อเช้านี่เอง จะดูว่าไฟไฟมันปิดเมื่อไหร่เนี่ย ไอหมุนน้ำในกระมังอ่ะแล้วเอามือกันอ่ะทำทำไมวะปิมเพิ่งทำเมื่อเช้านี่นะ โคตรตูดหมึกเลย เฉียบ เฉียบ เฉียบครับเฮ้ยวันนี้คลิปโคตรดีเลยโห วันนี้คลิปดีโอ้โห เดี๋ยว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  ตัดต่อ ตัดต่อตุ๊กแกอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ป้าไม่มี ของจริงตอนแรกดูเป็นตุ๊กตาตุ๊กแกยักษ์ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ซี จี ไม่ใช่เหรอดูขยับแปลกๆใหญ่ขนาดนี้เกาะอยู่เป้าผนังเออมันใหญ่เกินนี่มันจระเข้นะ เออไม่ไม่ใช่จริงปลอมไม่รู้รู้แค่ว่าปิมต้องเห็นอะไรอ่ะ <laughs> เป็นโรคอะไรกันสงสัยน้องกินแซบนะคะพี่ปิมมาดูเร็วอะไรอ่ะ พวกมึงเป็นอะไรกันหมดเนี่ยใน TikTok แล้วมึงไปหาหมอเลยนะเจออะไรตุ๊กแกตุ๊กแกหน่อยไอ้ปิมไอ้ปิม เลิกแท็กตุ๊กแกกูจะปิดแท็กแล้วต่อไปเนี่ยไม่ให้ใครแท็กและคลิปนี้กูไม่สักเฉียบด้วยกูดูออกว่ามันคือ ซี จี กูไม่กลัวหรอกของปลอม โอ้โหแล้วดูแท็กกันมาดิโอ้โหคลิปนี้เต็มเลยอันนี้คือที่แท็กมานะคุณผู้ชมแล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คาเมนไรเดอร์ PRIMKUNG เพื่อ อันนี้อะไรเนี่ย
仮面ライド
มึงดูมึงแท็กกันมาดิ
ピンク。
อะไร แม่งมีเสียงกูโชกด้วย เวทแม่ตะเฉียบ
กูท้อว่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ดูสภาพแปลงกูดิ
อ๋อดินมันถล่ม
ดินถล่มทับผักกูหมดละ
ดินมันถล่มลงมา
อยากเข้าสวนก็อย่างเงี้ย
อืม
เหนื่อยว่ะ
อืม
หัวก็ไม่มี เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินถล่มเกี่ยวอะไรกับผัวก็ไม่มีฮะไทยอินป่ะฮะ เดี๋ยว ต้องแยกนะฮะระหว่างดินถล่มกับผัวไม่มีเนี่ยคนละเคสกันเลยอันเนี้ย เดี๋ยว อาศัยจังหวะชุลมุนเนี่ย เฉียบ เฉียบครับอาศัยจังหวะชุลมุนรายกัดนักหนา โอ้
I'll do it myself.
ว้า แม่ เอวนี่คลอดเชียว แล้วเมื่อกี้ คุณแม่เนี่ย อันนี้คือกระชากจริงใช่ไหมฮะ นางหัวแทบหลุดนะ เฉียบ เฉียบครับ เฮ้ยต่อ
حقت ركبه هي قول لي شو؟
โอ้ เดี๋ยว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 คือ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 เงี้ยคุณหมอพอดีว่าเวลาคุณหมอมาเอ่อมาตีมันจะเป็นตามข้อคุณผู้ชมขออนุญาตยกยกขาขึ้นคือตีมาเอ่อมันก็กระตุกไปหมดอะแต่ปกติเนี่ยตีขาก็จะกระตุกขาอันนี้คือหมั่นไส้ส่วนตัว ไปตบสมองหน้าสะบัดเลย
حقت ركبه هي قول لي شو؟
นี่ หน้าหมอสะบัดเลยฮะ เฉียบ แล้วดูทรงแล้วหมอแค้นด้วยเผื่อๆตบคืนด้วย
基础为纲，
ที่ที่ที่จีน
基础基础，
ฮะ
这里是
เออเออเออใจเย็นเย็น
坚持
ใจใจไม่ไม่
不屈不放，
อ้วกไหมเนี่ย เออเออเออ
啊！给我
ใจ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 เย็นเย็น
引爆能量，
เออ ใจเย็นใจเย็น
要一个，
โอ้โหแม่งกูลุ้นทุกท่อนเลยมันจะอ้วกหรือเปล่าเออ เออ แม่งผ่านไปได้ว่ะ ผมนึกว่าแม่งอ้วกกันนะเมื่อกี้ ปลุกใจดีแต่ถ้าอ้วกไม่อกี้แสบคอเลยนะ เฉียบ ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะพุ่งไหมอะ บอกว่าไม่กิน
ไม่กิน ไม่กินวันนี้คือไม่กิน
เดี๋ยว
พอแล้ว
เดี๋ยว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 
อี
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูบอกว่ากูไม่กิน
เดี๋ยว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 
เออเออบอกว่าไม่ไงวันนี้
โอ้โห เป็นจัดนะ เฮ้ยเทบอกว่าไม่กิน ไม่กินไม่กินไม่กินอ่ะใส่น้ำแข็งมาอีกไม่กินไม่กินเออเทมาอีกกินก็ได้ ร้ายกาจนักนะ โอ้ย เอาเสียดายนะ
ต้องกินแล้ว
อ่านี่ต้องกินแล้วเออเสียดายอ่ะท้องอืดเลยคืนนี้ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับมันเสียดายมันเทมาแล้วด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเออเททิ้งก็เสียดายของ กลืนซะ เออ
ที่หล่อขนาดนี้
เอาดีๆ
เป็นของคุณนะ
เอาดีๆ เอาดีๆ เฮ้ยมึงเป็นจิงโจ้เนี่ยมันจะเป็นจะต้องเท่ขนาดนี้เลยเหรอวะ จิงจิงโจ้มันไม่ต้องเท่ขนาดนี้ก็ได้
เป็นของคุณนะ
โอ้โหดูดิ Come on ยาหยี เฉียบ เอาดีๆ โอ้โหเพลงนี้กำลังมาเลย บีอาร์บี เอาดีๆ เอาดีๆรวมกันตรงนี้เกินพันปีเลยนะ ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นเออพูดเออเว้ยเฉียบ เฉียบเขาไม่ขนาดนั้นบีเอาบี นอนดูทั้งคืนเลย เข้าแผ่นเสียงนี่เมียถามมาทำไมไม่นอน
ถึงว่าแอร์แม่งไม่เย็นสักที
พานาบิชิ เป็นแบรนด์ใหม่เหรอ ไม่ไม่เคยเจอเลย พานาบิชิฮะน่าจะเป็นสองแบรนด์ผสมกันนะเป็นลูกระหว่างพานาโซนิกมิตซูบิชิอะพานาบิชิฮะ
ว่าถึงว่าแอร์แม่งไม่เย็นสักที
เออ
พานาบิชิ
เปิดมาทั้งวันยังไม่เย็นเลย เฉียบ ต่อ อุ้ย นี่หนักสุดเลยนะคุณผู้ชมนะ เอาไปเสียบด้านล่างสุดเนี่ย อ่ะได้ ได้เล่น ทำไมนิสัยกันอย่างนี้อ่ะ โอ้โห แล้วหน้ามันกวนด้วยเมื่อกี้ คุณหงิดว่ะ ไม่สักเฉียบ
มึงกูอยากทำคลิปไอเนี่ย เอส เอ็ม เอส อะที่มันเวลากินข้าวใช่ไหมแล้วมันจะมีเสียงจุ๊บจุ๊บจับจับที่แบบเป็นตอนกินอะ
เอ เอสเอ็มอาร์ครับ
อีโง่เขาเรียก เอส เอ็ม อี ค่ะ
ฮะ S
เอส เอ็มอี
S เอส เอ็ม อี มันเป็นบริษัทลงทุนอะไรอย่างงี้ป่ะฮะเป็นธุรกิจ
เออเนาะที่เป็นเสียงไอเนี่ย เอส เอ็ม อี
เอส เอ็ม อี
ไม่ไม่ใช่ครับ
เออ
หา search ดูค่ะอีโง่
ไม่ใช่ครับ อ่า
โอเค เอส เอ็ม อี กับ เอส เอ็ม อี
ครับผม
เอส เอ็ม เอส
ไม่ไม่ไม่ใช่ เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ อี เอ็ม เอส อันนั้นส่งไปรษณีย์หนักกว่าเลยฮะ เอ เอส เอ็ม อาร์ จ้ะ เฉียบ ชอบอะมุกอย่างเงี้ยพวกมึงอะกูรู้เออ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว นักร้องก็งงอะ โอ้โห ไม่คุ้มค่าตัวเลย เราเคยเห็นนะอ่าบอดี้สแลมนะครับผมพี่ปิ๊ดนะครับ ควงควงควงเบสอ่ะ เฉียบ เออ
กุ๊กกับเชฟต่างกันยังไงเหรอครับอ๋อกุ๊กเป็นไก่
กับเชฟมันต่างกันยังไงเออ ฮะ
เชฟเป็นรถนะครับนะครับ
ฮะ
กุ๊กกับเชฟต่างกันยังไงเหรอครับอ๋อกุ๊กเป็นไก่เชฟเป็นรถนะครับนะครับ
เดี๋ยวกดรีกัน เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบกุ๊กเป็นไก่เชฟเนี่ยเป็นรถนะเลยต่างกัน ดีว่ะชอบอ่ะ โอ้เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยโอ้ อุ้ย โจรเหรอ โจรเหรอ ฮะ หมา หมาเฝ้าบ้าน โจรเดินผ่านหมาไป หมาที่มีหน้าที่เฝ้าบ้าน มองดูโจรเดินผ่านไปอะ หรืออาจจะไม่ใช่โจรอาจจะเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านอะไรอย่างงี้ไหมแต่กูว่าทรงโจรนะไม่เงี้ย เฉียบ เฉียบมันมองตามด้วยนะ อะไร ฮะ ฮะ แม่ง พัดลมรุ่นใหม่อะกินไฟแต่ไม่เย็นนะ เฮ้ยพัดลม มึงรู้คอนเซปต์มึงไหมคอนเซปต์มึงคือไม่ต้องส่ายก็ได้อะแต่สร้างความเย็นอะใบพัดต้องหมุนด้วยไม่ใช่มึงส่ายอย่างเดียว ไอ้กูจะรั่วกูจะรั่วเฉียบ เฉียบครับ โคตรมึนโคตรมึนเลย
ครับวันนี้จะมาสอนนะครับว่ามาโรงเรียนยังไงให้มีกล้ามนะครับว่าท่าแรกเลยนะครับ
อุ้ย คุณผู้ชมดู
ก็แค่มีกระเป๋านะครับ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อไบเซ็ปแล้วเนาะเออไม่ยากเลยแค่นี้
อุ้ย
คุณก็เดินเดินยกยกไปนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ท่าต่อไปก็เอาเป็นหัวไหล่แล้วกันครับ
โอ้โหเล่นหัวไหล่ฮะ
ท่านี้ก็ หัวไหล่ผมแดงหมดแล้ว ก็ยกนี้ครับ
ไปดูเส้นเลือดฮะ
ก็เป็นการ lateral raise นะครับ ในยิมนี่คือฮิตมากนะท่านี้เออหัวไหล่อะ
ใช่ครับ
หรือไม่คุณก็อาจจะเล่นข้อมือก็ได้นะข้อมือก็พับขึ้นพับลง
อะไรข้อมือฮะ ฟ
พับขึ้นพับลงแต่บางคนแบบงัดข้ออย่างนี้
ืบ
อยากได้ข้อมือแข็งๆนะครับ
โอ้ครับ โอ้ครับ
เออ ก็ แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบายจริงๆผมก็ไม่ได้มาสอนนะ ผมมาอวดมากกว่านะครับ
เออ
ก็แค่นี้แหละคลิปนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
ขอให้คนกดไลค์เยอะแล้วกัน
ครับ
บ๊ายบายครับ
เอออวดเลยฮะไม่กล้ามีเรื่องด้วยฮะ <laughs> อวดเลยเพราะผมไม่มีปัญญาได้แบบนี้แน่ๆโอ้โห เห็นเส้นเลือดเขาไหมฮะเห็นแขนเขาไหมครับแล้วมึงดูแขนกูดิ <laughs> หุ่นแบบนี้กูตบหัวไถตังเป็นว่าเล่นแล้วก็ไปฟื้นที่ห้องพยาบาลมึงกล้าตบเขาด้วยเหรอฮะ <laughs> มึงกล้าตบไถเงินเขาเหรอฮะมึงดูทรงอย่างนั้นนะแค่มึงง้างอ่ะเขาตบมึงคืนมึงตายเลยนะฮะ <laughs> พ่อนักเลงต่อ เฮ้ยคลิปนี้ผมดูแล้ว นี่เขาจะดึงออก <laughs> คือจะทำคอนเทนต์ว่าอันนี้คือของที่เธออยากได้ใช่ไหมฉันดึงออกมาจากโทรศัพท์นะแต่แม่งเซฟคลิปผู้หญิงเอาไว้ฮะ มึงโดนบาทาลูกพักไปดิ เฉียบ เฉียบแต่ผมเคยดูแล้วคลิปเนี้ยพี่เจนส่งให้ดูไม่รู้คิดอะไรในใจหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนกูบอกว่าถ้ากูไม่เข้าไปขุดเหมืองให้มันอ่ะ
ไม่ครับ
มันบอกว่างั้นแกก็ไม่ต้องขอลอกงานเขาลอกต่อไปเนี้ยไม่มีการบ้านให้แกลอกแล้วมันบอกอย่างเงี้ยมันจะตัดเพื่อนกับกูเพราะว่าไม่ครับไม่ก็กูจะบ้า
ฮะ
มึงไม่ขุดเหมืองให้
ก็คือไม่ไปเล่นเกมกับเพื่อน
เออแล้วกูไม่ขุดเหมืองให้มัน ชีวิตมันไม่มีอะไรเลย
เออ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
เกิดอะไรคะ
เออขุดเหมืองอยู่ฮะ
อย่ามาถ่ายถ้ากูแพ้กู
คือเพื่อนบอกว่าถ้าไม่ยอมไปขุดเหมืองให้เนี่ยก็จะไม่ยอมให้ลอกการบ้านก็จะไม่คุยด้วยไม่เล่นด้วยก็เลยใช้แรงงานเข้าแลกฮะไปนั่งขุดเหมืองหาเพชรให้เพื่อนนะโอ้โห ชีวิตนะเนอะ เฉียบสู้ๆไว้น้องมือถือร้อนเชียว
เอานี่แผนที่ประเทศไทย
เขาสอนลูกทำการบ้าน
นี่แผนที่ประเทศไทยเอามึงกาพักได้เลยอยู่ไหน
อ่ะ ภาค
เออ
ภาค
ภาคกลางอ่ะ
ด้านภาคเหนือ อันนั้นไม่ไม่ใช่ภาคภาคกลาง
ภาคอีสานอ่ะ
อันนั้นภาคใต้ฮะ
พอพอก้อนพอก้อนเออเออดีขึ้นนะมึงดีขึ้นแต่พอก้อนพอก้อนทำปะเนี้ย เออเออเออเดิมดีขึ้นนั่นแหละเรื่องดีขึ้นนะแต่พอก้อนพอก้อน
ดีขึ้นจริงๆเหรอฮะคุณพ่อฮะ <laughs> ถ้าแบบนี้คุณพ่อว่าดีขึ้นผมอยากเห็นสมัยก่อนเลยฮะ
นี่แผนที่ประเทศไทยเอามึงกาพักได้เลยอยู่ไหน
นี่ฮะกาภาคใต้ก่อนเลยฮะ
เออภาคกลางอ่ะ
อันนี้ภาคกลางฮะเออ
ภาคอีสานอ่ะ
อ่ะอีสานนะ
พอพอก้อนพอก้อนเออเออดีขึ้นนะมึงดีขึ้นแต่พอก้อนพอก้อนทำปะเนี้ยเออเออเออเดิมดีขึ้นนั่นแหละเรื่องดีขึ้นนะแต่พอก้อนพอก้อน
ตอนนั้นคุณพ่อหนักใจเลยฮะจะส่งเรียนต่อดีหรือจะยังไงดีตอนนี้ <laughs> หรือจะปล่อยให้แบบอ่ะก็อยู่บ้านช่วยกันทำงานไปหรือจะยังไง <laughs> เฉียบครับแต่คุณพ่อต้องเลือกนะฮะอืมต้องเลือกต้องเลือกดีขึ้นนั่นแหละแต่พอก่อนลูกเฮอหลุดเลยผมคำนี้ <laughs> พอก่อนพอก่อน พ่อก็เหนื่อยไว้ทำงานส่งมึงเรียนนะ อ๋อคุณยายย้อมผมฮะ สีแดงเลยเหรอ สีแดงเลยฮะ โคตรจี๊ดเลย เฉียบ เฉียบครับอาพันนี้แต่เพียงเท่านี้โอ้โหตัดออกเยอะผมบอกเลยนะครับเราถ่ายมาเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าต้องตัดออกเยอะนะครับ มึงขยันส่งแต่คลิปตุ๊กแกมึงเอาคลิปฮาบึ้มบึ้มหน่อยดีเนาะ อะไรกันเนี่ย ขอบคุณมากครับผมหวังว่าจะมีความสุขมีรอยยิ้มเปื้อนแก้มกันไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปต่อไป